ตอนนี้อยู่ที่วังเวียงค่ะ เป็นลานลานสำหรับขึ้นบอลลูน
บอลลูนใช่
จะทำให้เด็กมันดู
ว่า
ว่าเราอ่ะไม่กลัว
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาที่ร้านอาหารดังนะคะได้รางวัลด้วยนะคะระดับเอเชียเลยนะคะชื่อว่าร้านทีเมอร์ชานนะคะ แต่แน่นี่ก็คือเช้าวันวันสดใสนะคะ
อันนี้จะเดินเข้าเลยเหรอ
ค่ะ ทุกคนบอกไปทีมงานดูสภาพนะคะต้องถ่ายด้วยค่ะสภาพทีมงานค่ะ
แล้วเดี๋ยวเปิดภาพเมื่อคืนให้ดูอย่างเงี้ย
ไม่แล้วทำไมกูต้องตื่นเช้าอยู่คนเดียวกูงงก่อน ไปค่ะอันนี้คือรถประจำ
ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะคะ อ่ะปรับยังไงก่อนยังไงก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บอลลูนนะคะสู้ค่ะสู้ น่าตื่นเต้นมากเลย
ปกติแม่เคยขึ้นบอลลูนแล้วใช่ไหม
ยังยังเลยใช่ครั้งแรก
อายังแต่วางแผนว่าจะไปตุรกี
ตุรกี
วันนี้มาลาวทั้งที
ลาวก่อนซ้อมซ้อม
อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่วังเวียงค่ะเป็นลานสำหรับขึ้นบอลลูน
โลนใช่อันนี้ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นด้วยกันเหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูแอบขึ้นด้วย
อืมกำลังจะขึ้นกันแล้วนะคะไม่เมื่อกี้ข้างล่างคือหนาวตอนนี้ร้อนค่ะ ไปแล้ว
ไปค่ะเดี๋ยวขอแวะกลับสวรรค์ก่อน
เอาจริงๆนี่คือกลัวความสูงนะเนี่ยเอาจริงๆเอาจริงๆเลยกลัวนะคะความสูงเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะเนี่ย
ตอนนี้บรรยากาศที่บอกว่าสวยมากทิวทัศน์เอยสวยมากแต่พลาดแบบเสียดายแค่ ไม่ได้เยอะไปหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแต่ก็ วิวเนี่ยคือกินขาดวันนี้เป็นหนาววันแรกของปีด้วย
อากาศดีอากาศดี
แม่แม่เป็นไงบ้าง
ขึ้นไปนี่ไม่รู้จักกัน
<laughs>
ต่างคนคือยืนคนละมุมเลยค่ะ
ไม่ ความรู้สึกแม่เป็นไงตอนขึ้นแบบสูงสุดแบบทุกคนคืออยู่ข้างล่างหมด
ทุกคนเงียบกริบ <laughs> แล้วก็หามุมค่ะหามุมทำสมาธิ
จริงๆบอลลูนนะคะจะเอ่อวันหนึ่งวันอ่ะเขาจะมีแค่สองเวลา
อ่าช่วงเช้ากับช่วงเย็น่
ก็คือเวลา ใช แปลว่าหาเวลามาดีๆแล้วก็จะเห็นแบบพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก
อ่ะรถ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 
อ่ะระวังรถ จะไม่ได้กลับละแล้วเดี๋ยวเราจะไปบุรกูลต่อเดี๋ยวไปปลุกทีมงานก่อน
อ่าบุรกูล เดี๋ยวไปปลุกใช่ ปลุกเดอะแก๊ง
ได้ปะค่ะเจอกัน
เมื่อเช้านี้นะคะ คุณแม่หนีพวกเราไปเล่นบอลลู
บอลลูน
น เราก็เลยจะหนีคุณแม่ไปเล่นน้ำที่ บุลากูน
เย้ ทุกคลิปเลยอ่ะ
ก็เราดีใจอ่ะแบบ
เราจะแบบสนุกแบบสุดเหวี่ยงเล่นน้ำแบบ น้ำใสๆที่คุณแม่จะไม่ได้เห็นเพราะคุณแม่ไปดูแบบเบื้องบนมาแล้วไง
แต่เราไปดูเบื้องล่างแทนเราเดินทางกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บุรกูเลยจ้า
เย้บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
บูรากูน
อากาศดีมากแล้วก็น้ำสีฟ้ามาก แต่ไม่รู้ว่าเขาใส่สีหรือเปล่า
ตอนแรก
บ้ามันเป็นธรรมชาติดูก็รู้เนี่ย
แต่แต่สีธรรมชาติจริงๆ เพราะว่าตอนเมื่อเช้าพี่บอลลูน
ก็เป็นน้ำสีนี้
ก็เป็นสีนี้
อ๋อ
เหมือนถ้าเขาใส่เขาก็ใส่มาตั้งแต่บนเขาแล้ว
อ๋อ แสดงว่าต้องมีแร่ธาตุอะไรสักอย่างหรือว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยยังอยู่ครบ
งั้นงั้นเราให้พี่ปอยลองชิมดูไหม
ยังยังยัง
ไม่ใช่หรอ
ไป
ไป
ไปเลยค่ะ
จ้าเล่นน้ำกัน
โอเค
จะไปไหนครับตอนนี้
จะไปกระโดด จะทำให้เด็กมันดูว่าเราไม่กลัว
ต้องค่ะเร็วเร็วเร็ว
เร็ว เร็วเมมเต็มแล้วเมมเต็มแล้ว
เราไม่กลัว
ทำให้เด็กมันดูไง
จะทำให้เด็กมันดู
ไอ้ว่าครับทำให้เด็กมันดู
เสียวเลยเชี่ย
ทำให้เป็นไงบ้าง
เสียวแต่ว่าแบบ มันวืดเดียวอ่ะแต่เสียวจริงมันเหมือนนานไป
พี่จะโดดเลย
เย็นเย็นอยู่เย็นตูดเลย
ไปแล้ว
แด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 
เอ๊ะ คนละเพลงเปล่า
ไอ้แก้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเยอะ ผ่านแล้วปลาเยอะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนคะ
คราวพลาซ่าค่ะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาที่ร้านอาหารดังนะคะ ได้รางวัลด้วยนะคะ ระดับเอเชียเลยนะคะ ชื่อว่าร้านทีเมอร์ชานนะคะ เดี๋ยวไปเดินไปดูเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพบกับเชฟทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ ผมเชฟคำล่าครับ เป็น sous chef ที่คราวพลาซ่าครับ ดูแลเรื่องอาหารคาวครับ
ผมเชฟเมธีนะฮะ ชื่อเล่นชื่อปีโป้นะครับ เป็นเชฟ pastry chef ที่โรงแรมคราวพลาซ่าเวียงจันทร์นะครับผม
และนี่ก็คือเมนูนะคะ
ก็จะเป็นเมนูแบบเอเชียแบบทุกๆ ชาติรวมอยู่ในโต๊ะนี้แล้วนะมีไทย มีมาเลเซีย มีลาว มีเวียดนามครับผม
ตัวนี้จะเป็นเมนูน้ำตกครับงัวเราจะทำเป็น medium medium
อ๋อ medium
แล้วก็ตัวซอสเนาะตัวซอสจะเป็นจุดเด่นของน้ำตกครับ
medium
ต่อไปจะเป็น pork bowl ครับ จุดเด่นของ pork bowl ก็คือตัวซอสครับซอสงาเราจะทำเอง
ขยับนะคะ
งานนี่คือทำเอง
ก็มาดูใกล้ๆ
ซอสงา ซอสงาเชฟเชฟคำล่าเป็นคนทำเอง
เมนูต่อไปจะเป็นเมนูทูน่ามิโซะสลัดจุดเด่นจะอยู่ที่ซอสแล้วก็ทูน่า
ค่ะ
จะเป็น fresh ทูน่าต่อไปจะเป็นเมนูมะเขือครับ
มะเขือ
มะเขือเราเอามา roll กับชีสครับ
ใช่ครับ
ส่วนตัวซอสจะเป็นซอสมะเขือซอส
ซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศครับ
ใช่
ตัวต่อไปจะเป็นต้มยำครับ
นี่เลย
จุดเด่นของต้มยำก็คือซีฟู้ดเราสั่งตรงจากไทยความสด
ก็คือเป็นต้มยำซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ต้มยำซีฟู้ดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำของหวานมาเสิร์ฟต่อนะฮะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะรอรอเหมือนกันค่ะของหวานเนี่ยค่ะร่างกายต้องการ
ต่อตัวต่อไปเป็น
เมนูถัดไปจะเป็นผัดไทยครับผัดไทยนี่ก็ขายดีเหมือนกันครับ
เพราะว่า
น่าจะเป็น signature แหละ
นะ signature ของร้าน
ก็จะรู้จักต้มยำ
ผัดไทย
ผัดไทย
เมนูถัดไปก็จะเป็น sausage หลวงพระบาง sausage
อ๋อเป็นไส้กรอกเหรอคะ
คล้ายๆไส้อั่วเลยอ่ะ
ตรงนี้จะทานคู่กับแจ่วบอง
แจ่วบอง
แล้วก็แจ่วมะเขือเทศ
อ๋อแจ่วมะเขือเทศ
ครับตัวถัดไปจะเป็นลักษะครับขนมจีนสิงคโปร์เนาะ
ครับ
ครับต่อไปเป็นเมนูสุดท้ายครับคือ
แดง
คาปาชิโอครับตัวนี้เป็นเมนู vegetarian ส่วนตัวนี้จะเป็นชีส
ค่ะ
เราจะมาชุบแป้งแล้วก็เกล็ดข้าวกี่แล้วก็ไปทอดมันจะกรอบนอกแล้วจะข้างในมันจะนุ่ม
โอเคเราวันนี้เราก็ชิมของคาวกันมาครบแล้วค่ะคุณแม่
ครับ
เราเดี๋ยวเราไปชิมของหวาน
ของหวาน
แต่ว่าวันนี้ก็คืออิ่มมากแล้วก็แบบว่าได้รู้เรื่องอาหารต่างๆจากเชฟคำล่าต้องขอบคุณเชฟมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าแล้วนี่ก็มาถึงเมนูของหวานแล้ว
ใช่
เนี่ยน่าจะ
ของชอบค่ะแม่
ใช่ของชอบลูกเลยก็เลยแบบว่าต้องให้น้องเมษาเขามา
<laughs>
อันนี้เป็นซอเบต์ครับผมเป็น
ค่ะ
rose gin กับ mint rum นะครับผม
อืม
ขออนุญาตชิมนี่นะครับรัมครับ
รัมเหรอคะ นี่
แล้วแล้วปกติอ๋อ
เหมือนทานไอศครีมครับ
เหมือนค่ะ
เราคือแบบเราหยิบทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
นี่คุณแม่สีเขียว
เราเอามาทำเอาเอาไซรัปของ rose นะมาผสมกับจินนะครับผมแล้วก็ใส่
หอมนะ
stabilizer เล็กน้อยฮะเพื่อให้ไป
แล้ว
อืมสดชื่น
เซตตัวเป็นไอศครีม
แล้วทำไมถึงออกแบบมาเป็นแบบให้จับหยิบทานอย่าง
สดชื่น
อยากให้
เงี้ยค่ะ
ลูกค้าที่มาทาน
ทานง่ายใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
อันนี้ผม represent ความเป็นไทยแลนด์ฮะ
ใช่ที่เมื่อกี้เชฟบอก
ชื่อเมนูชื่อ Ruby สยามครับผม Ruby
อ่ารูบี้รู
รูบี้เสีย
ใช่
บี้
Ruby ภาษาอังกฤษคือทับทิม
อ่
ค่ะ
ทับทิมสยาม
า
ก็เนี่ยทับทิม
นี่คือทับทิมกรอบครับผม
ทับทิมกรอบ
แต่ทับทิมกรอบของผมจะไม่เหมือนกับที่ไทยเนาะผมเพิ่มสีออกไปอีกสองสีเพื่อให้มีความแตกต่าง
อืม
ส่วนขาวๆด้านบนที่เหมือนไข่แดงอันนี้คือกะทิ sphere ครับผมเป็นเทคนิค
อ๋อ
เอ่อ molecular gastronomy นะฮะ
เป็น อืมเทคนิคพิเศษมีเทคนิค
ก็คือ เวลาจะทานก็จิ้มให้กะทิแตกแล้วก็ผสมกับน้ำน้ำแข็งที่อยู่ในถ้วยนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งที่ทำจากน้ำมะพร้าว
อ่า
อ่า
แอบเห็นมีสองถ้วยจ้ะไป
ใช่ผมทำมาเผื่อเพราะผมมั่นใจว่าถ้วยหนึ่งกินสองคนไม่พอแน่นอนฮะ
ไม่น่าพอ แค่ อืม
อืมไม่เหมือนบ้านเราจริงๆค่ะแม่ไม่เหมือนเลย
เหมือนคือเราแปลงร่างเขาจากความเป็นอาขนมพื้นบ้านหรือขนมที่เราเคยเห็นขึ้นก็คือก็จะเป็นกะทิน้ำแข็ง
อืม แล้วก็มา
อืม
ใช่แต่ผมก็เปลี่ยนน้ำแข็งไป
create decorate
เราเราไม่ต้องการให้มีความจืดเราก็เอา
ใช่ใช่
ค่ะ
น้ำมะพร้าวมาทำเวลาทานไปก็จะได้กลิ่นของมะพร้าว
ใช่ค่ะใช่
ใช่ต่อ
ค่ะ
ต่อเลยค่ะ
ไปฮะอันนี้จะเป็น sticky date pudding ฮะ sticky date pudding เนี่ยจะเป็นอาหารเป็นขนมหวานของทางเอ่อตะวันออกจะเป็นลูกเดทลูกเดทคืออินทผลัมฮะ
อ๋ออินทผลัม
ใช่ทานกับซอสบรั่นดี
อืม
วานิลานะฮะ ที่ทานทานเข้าไปเนี่ยในเนี้ยมีแป้งประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นอินทผลัมฮะก็จะมีความหนึบๆนิดนึงจะ chewy นิดนึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะ chewy นิดนึงครับจะไม่ได้เป็นเค้กที่แบบเนื้อนิ่มของความ
ค่ะ
chewy นะฮะอันนี้นะฮะต่อไปเป็น
อ่ะ ให้เชฟ
chestnut ห้า chocolate mille-feuille ครับผมก็เป็นครีมที่เห็นเป็นครีมเกาลัดเนาะ
อ๋อเกาลัดเมื่อกี้อินทผลัมอันนี้เกาลัด
กับสลับกับแผ่นช็อกโกแลต ใช่แผ่นช็อกโกแลตข้างล่างจะเป็นช็อกโกแลตเอ่อ
อืม
ganache ครับผมเป็นทาร์ตช็อกโกแลตทานกับไอศครีมชาเขียวซึ่งเราทำเองฮะ
อืม
แม่คะพร้อมไหมหนูพร้อมแล้วนะของโปรดเลยนะ
แม่ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าครับ
จริงๆถ้าเชฟไม่อยู่ตรงเนี้ย
ชิ้นต้องใหญ่ขนาดไหน
แม่คือถ้าเชฟไม่อยู่ตรงเนี้ยเรามือแล้วนะเรามือไปแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวผมทำให้
อื
ผมเงยเงยหน้าตามเลยเมื่อกี้
ม ด้วยความที่มันมีชั้นล่างมีตรงกลางแล้วมีข้างบนนะคะแม่มันเลยแน่นมากๆแล้วบวกกับชาเขียว
ช็อกโกแลตเจ้มจนช็อกโกแลตเจ้มจนนะ อืม
ไม่เคยทานชาเขียวรสชาตินี้จริงๆนะคะเชฟเพราะว่ามันเข้มมากๆเลยเวลาทานที่อื่นจะมีไม่ขมไม่ขมใช่ค่ะเวลามัน mix กับช็อกโกแลตแล้วโอเคมาก
แต่มันไม่ขมนะแต่มันไม่ขมใช่แต่ว่า
ใช่ฮะ
แล้ววันนี้เราก็
สนุกแล้วก็อิ่มมากๆค่ะแม่
จบทริปจบทริปได้แบบประทับใจมากใจฟู
ใช่ค่ะแม่อิ่มท้องสุดๆเลย ก็ต้องขอขอบคุณเชฟทั้งสองท่านด้วยนะคะที่มามอบความรู้ให้กับเราในวันนี้
ก็อยากจะฝากโรงแรมคราวพลาซ่าเวียงจันทร์ไว้นะฮะ ราคาอาหารจับต้องได้ฮะ บริการเราระดับโรงแรม ห้า ดาวอยู่แล้ว International Service อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะแล้วก็ทริปสปปลาววันนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณคุณแม่เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่บอกว่าจะได้กราบแม่ไปตลอดเลยเพราะว่าคุณแม่พามาเยือนสปปลาวแล้วทั้งสนุกนะคะ ตั้งแต่กิจกรรมทั้งหมดรวมไปถึงอาหารวันนี้อิ่มท้องอิ่มใจมาก
adventure ด้วยนะ
และต่อไปนะคะ ถ้าเพจ Dada Ruamzaab ของเราจะไปเที่ยวไหนอย่าลืมกดติดตามกด follow ไว้นะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ